ผู้ผาสั่งน้ำอะไรครับ
น้ำผลไม้
ใช้เงินเป็นแล้วนะเราเนี่ย ไปไปเอาน้ำกันไปป้าโอทำเสร็จแล้วนะ เออยืนรอยืนรอตาก็รออยู่ ตารออยู่นี่แหละ
ของหนูเท่าไหร่คะ ของหนู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบ โอ้ยดีเนาะ ไม่เอา
เอาเดี๋ยวดังไม่พอไงเอามา
แต่น้ำเจ้าแซบอีหลีนะชงน่ะแซบอีหลีสุดยอด ผู้หมาน้ำป้าโอแซบบ่ แซบหลายบ่ อืม
เดี๋ยวเด้อ
กลับเด้อ
วันไหนผู้สาวที่ไปแล้วบ๊ายบายผู้สาวแม่ผู้ผา
บายบายกันเนี่ย จุ๊บจุ๊บเนี่ย
คือหนักเกิน
จุ๊บ
แต่สร้างตัวหลานเจ้าไหม
เมื่อก่อนจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวนี้ไม่จุ๊บเลย
ขอบคุณจ้ะ
ไม่กล้าจูบผู้สาว
อืม น้ำอะไรผู้ผาน้ำอะไร
อาคิวผู้ผาแล้วถึงคิวแล้วอืม
เนี้ย ใส่อันนี้เหรอโอเค เอาปั่นเหรอ ไม่ปั่น อันเนี้ยไม่ไม่ปั่นใช่ไหมเอาเหมือนที่ป้าเคยทำให้หรือเปล่า ถ้าปั่นเดี๋ยวมันจะขึ้นสมองนะ เอาแบบที่ป้าทำให้แล้วกันแล้วก็ใส่ปีโป้ได้ไหม อ๋อจะเอาปั่น
ผู้ผากินได้ปะ
ได้